จนนอกจากแฟนมีตดีแค่ไหนคะ
โอ้ ดีดีมากเลยค่ะ คือตั้งแต่อ่าน feedback มา มีแต่คำชมหมดเลย ตั้งแต่บทการตัดต่อ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าดีใจดีใจแทนทีมงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังแล้วก็นักแสดงทุกๆคนเลยว่า การที่เราใช้เวลาในการถ่ายทำไปมันมันได้อะไร return กลับมาด้วย
หายเหนื่อยไหมคะกับกระแสตอบรับ
ยิ่งกว่าหายเหนื่อยเลยค่ะแบบมีความสุขมากดีใจแล้วก็ทุกคนได้เรียกว่าพี่มองว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนชีวิต แล้วก็ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับผู้ชม แล้วก็มีความสนุกครบรสแล้วก็เข้มข้นมากค่ะ
ผ่านมาครึ่งเรื่องแล้วเนาะ
ครึ่งเรื่องแล้ว
แต่หลายคนลุ้นบทสรุปแบบอยากให้ spoil แฟนๆหน่อย
โอ้จบเรื่องเลยเหรอครับ
spoil เลย
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ๋อ เอาตอนจบเลยเหรอ
เรื่องความสัมพันธ์น่ะ
มันจะมีพลิกอะไร
ก็จริง ๆ มีเอ่อความเข้มข้นของละครมากกว่านี้ด้วยนะฮะหลังหลังจากที่เราจะได้เห็นแบบความรักที่แบบน่ารักน่ารักเนาะโรแมนติกนิดนึงอะไรเงี้ยหลังจากเนี้ยในการเข้ามาแต่งงานในบ้านของเอ่อตรงพาณิชย์เนี่ยพี่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งความสัมพันธ์ทั้งเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องต่อไปที่มันจะเดินต่อมาเรื่อยๆอะมันจะมีปัญปัญหากับอุปสรรคอีกมากมาย ให้ได้ฟันฝ่ากันครับ
อย่างวันนี้เรามีอะไรตอบแทนคนดูบ้างในงานแฟนมีตเนี่ยแต่ละคนเตรียมอะไรมาบ้าง
มีเซอร์ไพรส์เล็กๆดีกว่าเนอะอยากให้รอลุ้นกันดู
จะฟินเหมือนชื่องาน
จะฟินเหมือนชื่องานไหม
ฟินฟินแน่นอนพวกเรามามอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟให้
ใช่เดี๋ยวเสิร์ฟเลย
เสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟเหรอ
วันนี้เตรียมอะไรกันมาบ้างคะกิจกรรมหรือเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ละ
มีใครเตรียมพิเศษอะไรมาบ้างไหม
เตรียมใจให้ทุกคนครับผม
โอ้โห
ดีดีไปต่อไปต่อมีกิจกรรมเนาะวันนี้เรามีเกมกิจกรรมหลากหลายมาก
มีเกม มีเกมค่ะ
เยอะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวแทนแฟนคลับแบบของแต่ละบ้านขึ้นมาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
ครับ
แต่ละคนเตรียมตัวกันนานไหมคะกับแบบกิจกรรมในวันนี้
พวกเราทุกคนพร้อมกันอยู่แล้วค่ะ เราแบบว่า energy เต็มที่อยู่แล้ว อะไร
อะไรนะ
สโนว์วอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอยากออกไหม
สวัสดีครับขอโทษด้วยครับ
พูดได้พูดได้พูดได้ความรู้สึกวันนี้
วันนี้เป็นไงบ้างครับอาเชิญ
พร้อมมากครับ
เขาพูดว่าพร้อมมากค่ะ
เออ
แต่
ในกลุ่มกลุ่มเพื่อนใครดูพร้อมมากที่สุด
นี่เลย ดูสี่ชุดได้เลยค่ะ
แต่ในเรื่องเป็นคนดีนะคะทุกคนเห็นหน้าหนูอาจจะคิดว่าหนูเป็นคนไม่ดี แต่ก็ไม่ดีแล้วแหละค่ะ ต้องรอต้องรอดูค่ะ จะน่าสงสารวันนี้ก็จะเข้าบ้านตรงพาณิชย์แล้วค่ะ แต่ก็ต้องมารอลุ้นว่าคุณนายเหมยเนี่ยเขาจะยอมรับหรือเปล่า เป็นสะใภ้เล็กสุด
เขาไม่ยอมรับหรอกค่ะ
เอ้ย
คนนี้เข้ามาช้าแต่มานะ เปิดตัวแรงด้วยนะ
ใช่รักเราก็จะร้อนแรงหน่อยรวดเร็วด้วย
ใช่
อันนี้เล่าเฉย
ฝากงานวันนี้นะคะสุดท้ายแล้ว
ฝากงานแล้วก็ตอนต่อไปค่ะที่แฟนๆได้
ๆไป
อ่ะพี่มีหน่อย
ฝั่งนู้นก่อนเลยครับ
ค่ะ
มีนบ้างมีนมีน
เราจะได้พูด
พูดเราพูดเราพูดเรามา
พูดบ้างมีน
อ่ะ
ก็ได้มีนก็ได้
พูดบ้าง
เอ่อดวงพรนะคะ คืนนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้คู่ดวงพรคุณรักนะคะ รวมถึงนี่นะคะ ยินดีต้อนรับสะใภ้คนใหม่นะคะ เข้าบ้านด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากให้ทุกคนติดตามชมกันเยอะๆเลยนะคะ กับแสนรักคืนนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ